สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่าน ห่างหายไปวันสองวันนะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกๆคนเลย นะ ก็มาคิดดูเอ๊ะจะทำอะไรดีนะไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันก็ที่พูดไปมันก็เนื้อๆแต่ถามมาหมดไหมก็พูดไม่หมด วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้ครับ เรื่องของอารมณ์เล็กๆน้อยๆที่เราเก็บเล็กผสมน้อยในแต่ละวันเนี่ยสำคัญมาก อย่างทุกๆครั้งทุกๆวันเนี่ยหากเราเป็นนักปฏิบัติเราจะทราบดีว่าถึงเวลาล่ะเวลาใดเวลาหนึ่งจะเช้ามืดหรือเวลาก่อนนอนหรือตอนนอนก็แล้วแต่ที่เราทำจิตเป็นสมาธิเนี่ยอันนั้นคือช่วงเวลาหลักๆของเราแต่ไอ้ช่วงเวลาปกติที่เราทำการทำงานหรืออยู่ว่างๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะทำสมาธิได้ไหมทำยังไงเพราะถ้าหากเรามัวแต่ไปนั่งสมาธิเนี่ยรอคืออย่างนี้อย่างเดียวมันก็คงจะยากหากินยากหน่อยหากินยาก เราก็ต้องเก็บอารมณ์เล็กๆน้อยๆทุกๆวัน เราจะมัวมานั่งให้คนก็มองเห็นมันก็ไม่ได้เราก็ทำ อารมณ์ของเราเนี่ยภายในในภายในใจของเราเนี่ยไม่มีใครรู้ครับ ไม่มีใครเห็นหรอกเก็บอารมณ์เล็กผสมน้อยของเราไปจะเป็นการภาวนานะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ นะก็พูดง่ายๆว่าหรือเอาจิตไว้อยู่กับตัวนะฮะมีคำภาวนาเข้ามาด้วยก็ได้ทีนี้สมาธิวิปัสสนาเขาเรียกสมถะ ภาวนากับวิปัสสนาเนี่ยมันต้องมาคู่กันนะฮะหากหวังที่จะหลุดพ้นกันจริงๆไม่พ้นชาตินี้ชาติไหนๆก็อีกร้อยตายพันตายก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยจิตของเรามันมีสัญญาความทรงจำที่จะบันทึก memory ไว้ภายในจิตใต้สำนึกของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอก นะมันก็จะพุ่งเป้าของมันเอง หากชาตินี้ไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดชาติหน้าชาติใดๆมันก็ต้องถึงเพราะจิตเรามันมุ่งหวังเอาไว้แล้ว ทีนี้เราทำยังไงครับอารมณ์เล็กอารมณ์น้อย ก็สมมุติว่าเรานั่งคุยอยู่ขับรถอยู่นะฮะหรือเราทำการทำงานอยู่หากไม่ต้องใช้สมองความคิดอะไรมากเนี่ยเราก็กำหนดใจของเราภาวนาของเราไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆของเราไป เขามาคุยต่อเราก็คุยต่อได้ พอเขาเผลอเราก็ภาวนาของเราไปคืออันนี้มันเป็นสิ่งที่ อ่ามันสิ่งที่ดีนะครับที่ผมทำมาโดยตลอด และอีกอย่างหนึ่งสมถะภาวนาใช่ไหมครับทีนี้มาเรื่องวิปัสสนาภาวนาก็เหมือนกัน เราจะมัวมานั่งตามเช้ามืดหรือก่อนนอนกลางคืนนั่งให้คนก็เห็นกันอันนี้มันไม่ได้อันนี้มันเป็นเรื่องของสมาธิอวดอะไรพวกนี้มันก็เจ๊งเท่านั้นเองมันไปไม่ได้หรอก อารมณ์อวดมันเกิดขึ้นแล้ว ถึงเราไม่ได้อวดเราไม่มีเจตนาแต่ดูดูไปแล้วเขามองเห็นเราเนี่ยเขาก็จะว่าไอ้นี่บ้า นะฮะ ประมาณนั้น ก็ทีนี้ อารมณ์วิปัสสนานะคือการพิจารณาโลก พิจารณาความเป็นจริงเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายก่ายกองหรอกเอาแค่เกิดมาแล้วเนี่ยเราเป็นยังไงมีความทุกข์หรือความสุข นะฮะคิดตามที่พระพุทธเจ้าบอกนะครับท่านนำทางเราไว้หมดแล้ว เราไม่ต้องไปคิดนอกเหนือจากที่พระพุทธเจ้าก็ได้แต่อะไรที่ทำให้เราคิดแล้วมันเกิดสัจธรรมในความเป็นจริงของโลกเราก็คิดนั่นเขาเรียกอารมณ์วิปัสสนาญาณ อย่างร่างกายเราเขาบอกว่าสวยงาม อันนี้เราคิดในทางด้านปฏิบัติธรรมนะครับวิปัสสนากรรมฐานนะครับเราไม่ได้มองในแง่ของโลกเพราะฉะนั้นที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้แง่โลกถ้าแง่โลกเขาอีกเรื่องหนึ่งของเขาผมก็ผมก็เป็นอยู่ผมก็ต้องอยู่กับโลกเหมือนกัน ร่างกายเป็นยังไงเราก็พิจารณาความเป็นจริงมันทุกข์หรือมันสุขยังไงสภาพร่างกายถ้ามันตายแล้วมันจะเป็นยังไงมันเป็นซากยังไง นะฮะดังนั้นหลายๆคนก็มีความเข้าใจว่าเอ้าสัปเหร่อนี่เขาสบายเลยเนี่ยเขาบรรลุแน่ก็ผมถามว่าสัปเหร่อเขาคิดหรือเปล่าล่ะครับมันอยู่ที่ปัญญาเรา อยู่ที่ปัญญาเขา อย่างผมเนี่ยผมเก็บ ผมเก็บศพเก็บร่างผู้เสียชีวิตช่วยเหลือผู้เจ็บอะไรต่างๆงานที่เป็นงานประวัติศาสตร์ในจารึกในหัวใจผมเลยก็คืองานสึนามิ ที่ตะกั่วป่ากับที่ภูเก็ต นะผมก็อยู่กินนอนกับร่างไร้วิญญาณ ตั้งแต่สองวันแรกจนถึงเป็นเดือนๆนะฮะ จนคุณหมอพรทิพย์เนี่ยต้องประกาศมาทางมูลนิธิร่วมกตัญญูขอความร่วมมือให้ช่วยปิดจมูกเพราะว่าเกรงว่าจะติดเชื้อติดอะไร เราก็ปิดนะฮะเราก็เชื่อทางมูลนิธิที่แจ้งมาผมอยู่กันในวัดบางม่วงนะครับที่ตะกั่วป่า ผมไม่ได้เก็บอย่างเดียว ผมอาศัยช่วงจังหวะเวลาตรงนั้นในการพิจารณาแต่ละร่าง แต่ละสภาพทำให้ผมปลงตรงนั้นได้เนี่ยผมถึงบอกว่าคนเรามันอยู่ที่อารมณ์คิดครับ อยู่ที่อารมณ์คิด คิดแบบไหนอ่ะผมก็คิดตามความเป็นจริงของพระพุทธองค์อ่ะท่านทรงตรัสบอกไว้อ่ะมันจริงหรือไม่จริงผมก็พิจารณาตรงนั้นแต่ถามว่าพอพิจารณาแล้วเนี่ยทำไมไม่เป็นอรหันต์เลยมันมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่เราทำไปเพื่อให้ถึง ชาตินี้ไม่ถึงชาติหน้าก็ถึงเราเห็นความเป็นจริงนะฮะระหว่างเรามีชีวิตอยู่ถ้าเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องมีลูกมีผัวไม่ต้องมีสามีภรรยามันก็ทำหน้าที่โลกไปสิครับทำหน้าที่ไปตามปกติความเป็นจริงยังไงเราไว้ในใจของเราในการวางนะฮะอารมณ์ลด มันมากขึ้นไหมอารมณ์วางมันมากขึ้นไหมหรือมันลดลงนะฮะอะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งดีตามพระพุทธองค์ทำไปเถอะมันไม่มีเสียหายนะฮะอันนี้คือการเก็บอารมณ์เล็กอารมณ์น้อยของเราในแต่ละช่วงวันดูหนังฟังเพลงเราก็มองในแง่กรรมฐานไป เขามีความสุขเขาก็ร้องเพลงให้ฟังถ้าเป็นเพลงอกหักนะอ๋อนี่เห็นไหมโลกเรามันเป็นอย่างนี้นะฮะมันไม่ใช่ว่าจะสุขทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าจะทุกข์ทุกอย่างสิ่งใดที่เกิดขึ้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอันนี้ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้ว ทีนี้ผมมา พูดเรื่องใหม่เลยผมจะพูดรวบรัดสั้นๆก่อนคุยกันสั้นๆมีเรื่องของการอุทิศบุญกุศลเนี่ยเหมือนกัน การอุทิศบุญกุศลนะฮะ หากเราไล่เราไล่แม่น้ำทั้งห้าเลยว่าใครชื่ออะไร นะฮะมันก็ค่อนข้างจะลำบาก มันไล่กันไม่หมดหรอกครับ ผมก็ใช้วิธีนี้เลย สรรพวิญญาณทั้งหลายที่เป็นญาติของข้าพเจ้าก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดีสรรพวิญญาณทั้งหลายที่ข้าพเจ้ารู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีสรรพวิญญาณทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ก็ดีมีสุขอยู่ก็ดีขอจงได้รับได้อนุโมทนาในบุญของข้าพเจ้าเช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าจะได้รับในภาคหน้า นี่การอุทิศบุญกุศล ถึงหมดครับถึงไม่รู้ชื่อก็ถึงหมดถ้าจิตเราถึงจิตเรานึกถึงท่านนึกถึงเขาเหล่านั้น แล้วเรื่องกรวดน้ำเนี่ยก็คือเรื่องอุทิศบุญกุศลหากเราไม่มีน้ำก็ไม่ต้องกรวดครับ เพราะว่า ไอ้นามธรรมที่เป็นด้านของบุญหรือบาปเนี่ยมันไม่ต้องใช้น้ำนะเวลาทำบาปเนี่ยต้องใช้น้ำเลยบุญบาปบุญมันถึงได้หมด นะในการให้เหมือนกันแต่การใช้น้ำเนี่ยมันเป็นพิธีของพราหมณ์ท่าน มีมาแต่สมัยโบราณแล้วพราหมณ์ท่านจะมอบสิ่งของให้ใครต้องเทน้ำลดมือนะต้องเทน้ำลดมือก็ถือเป็นการมอบให้ก็เลยเพราะพราหมณ์กับพุทธนี่คู่กันมาโดยตลอด ก็เลยมีผสมติดกันมาอันนี้ไม่ไม่เป็นไรไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้คุยกันแค่ เจ็ดนาทีกว่าๆ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมีความสำเร็จนะฮะวันนี้ทุกข์วันหน้าสุขวันหน้าสุขวันต่อไปอาจจะสุขหรืออาจจะทุกข์ แต่เราจงคิดไว้เสมอเมื่อเราเกิดมาเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเราจงขอบคุณรู้จักขอบคุณลมหายใจตัวเองขอบคุณทุกๆคนรอบข้างขอบคุณวัตถุทุกสิ่งไม่ใช่ขอบคุณอย่างเพ้อเจ้อขอบคุณอย่างมีเหตุผลถ้าหากเราไม่ขอบคุณเขาความสำนึกกตัญญูขอบคุณเนี่ยนะการสำนึกขอบคุณเนี่ยมันเป็นความกตัญญู นะฮะมันเป็นความกตัญญูรู้คุณ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา นะฮะ แล้วก็มันเป็นกฎของแรงดึงดูดด้วย หากเราสามารถสร้างอารมณ์ หากเราสามารถสร้างอารมณ์นะไม่ได้หลอกตัวเองนะสร้างอารมณ์เป็นความสุขขึ้นมาได้ให้ได้นะผมเองก็พยายามทำเสมือนเราสำเร็จความสุข ใดความสุขหนึ่งที่เราเหมือนดีใจเราถูกรางวัลที่หนึ่งเราสร้างอารมณ์มันขึ้นมาได้นะไม่นานครับกฎแรงดึงดูดมันจะดลบันดาลเหตุการณ์ต่างๆความคิดต่างๆเราให้แปรเปลี่ยนไปในทางที่เราต้องการได้สำเร็จขอทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ